อย่างเดียวคือทาน เราจะไปดู ญาติโยมชาวไทยชาวพุทธวันศีลวันพระศีลบุญ ถ้าไม่มีศีลบุญก็ทำไม่ได้เพราะจิตไม่สะอาด มันไม่นิ่งมันไม่อยู่มันขี้เกียจกิเลสบอกว่าทำไม่ได้เราไม่ใช่นักบวช เราไม่มีบุญ นะถ้าเรามีสติปัญญาเราดูอยู่บ่อยๆทำอยู่บ่อยๆปัญญาตัวนี้จะได้ถางกิเลสจะฟันกิเลสจะฆ่ากิเลส ถ้าเราไม่มีบุญเราไม่ได้เกิดมาเป็นคนเราไม่ได้พบพระพุทธศาสนา นี่บุญอันเลิศประเสริฐโสมนุษย์สัพติลาโภการได้เกิดเป็นมนุษย์เป็นลาภอันประเสริฐติดฉังพุทธสมุปปาดังการได้เกิดมาพบพระพุทธศาสนาก็เป็นลาภอันประเสริฐแปลว่าเรามีบุญมาแล้ว เราจะทำบุญต่อหรือเปล่า หรือกินแต่บุญเก่ากินบุญเก่าหมดแล้วบุญใหม่ไม่ทำต่อทำต่อไปก็ขาดทุน มาด้วยบุญอยู่ด้วยบาปกลับบ้านเดิมด้วยบาป มาด้วยบุญอยู่ด้วยบุญ กลับบ้านเก่าด้วยบุญ ถ้าเราทำไม่ได้ พระพุทธเจ้าไม่ได้สอน ถ้าเราทำไม่ได้คือยังไม่ทำนั่นถ้ามีปัญญานะนี่ตัวปัญญาฆ่ากิเลสนะ ฆ่ากิเลสไม่ต้องใช้ปืนไม่ใช่ มีดดาบ ดาบฆ่ากิเลสคือปัญญา ดาบเพชรคือสติปัญญา ถ้ามีสติปัญญาก็ฆ่ากิเลสได้ออกมาจากไหนร่ำรวย ทุกคนทำอะไรก็สวยงามสวยงามปีนี้ยังดีนะ ในวันเกิดของพ่อแม่ครูบาอาจารย์หลวงปู่ใหญ่ของพวกเรา